แอฟ ทักษอร ไม่ซีเรียส ทิมพิธา หลุดพูดชื่อบ่อยย้ำชัดเพื่อนกัน ยี่สิบ ปีตัวจริงรอแอปพรูฟก่อน ยังคงถูกชาวเน็ตจับตาเรื่องความรักอย่างต่อเนื่องสำหรับแอฟ ทักษอร ที่ยังไม่เฉลยว่าหนุ่มคนเดียวในใจที่กำลังศึกษาดูใจนั้นเป็นใครในขณะที่ถูกโยง ทิมพิธา อยู่ตลอดเพราะฝ่ายชายหลุดพูดชื่อบ่อยๆล่าสุด แอฟ ตอบย้ำชัดอีกรอบเป็นเพื่อนกันนาน ยี่สิบ ปีส่วนตัวจริงรอแอปพรูฟก่อน รู้สึกยังไงที่เพื่อนๆเตรียมตั้งท่าแฉอย่างเช่น อ้ำอธิชาติ ที่เขารู้อาจจะเป็นตัวหลอกก็ได้นะคะ หัวเราะ พี่อ้ำอาเหรอแต่จะบอกว่าพี่อ้ำก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ทุกวันนี้ดูแลแอฟด้วย เขาไม่ได้บอกรักแต่ปากอย่างเดียวเขาดูแลด้วยดูแลทั้งกายทั้งใจน่ารักก ไม่ได้กลัวเพื่อนจะหลุดปล่อยโป๊ใช่ไหม ไม่เลยค่ะ เพราะข่าวลวงให้เพื่อนเหมือนกัน หัวเราะ แล้วเดี๋ยวดูสิว่าใครหลุด หัวเราะ ไม่หรอกค่ะค่ะอันนี้พูดเล่นนะคะทุกคนก็เป็นเพื่อนที่รักและไว้ใจหมดค่ะ ก่อนหน้านี้ แพทณปภา ก็หลุดแซวในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง อ๋อจริงๆ อันนั้นไม่ได้หลุดนะแอฟก็ยังงงๆกันอยู่เลย คือเหมือนเราพูดกันคนละเรื่องอยู่ค่ะตอนนั้นเหมือนเป็นเทปที่เป็นแพทกับบุโกะใช่ไหมคะ ก็ถามมาแอฟก็ตอบไปก็ตอบแค่นั้นค่ะแล้วแพทเขาก็พูดเรื่องอื่นที่ไม่ใช่คำถามเดียวกัน แล้วเป็นเรื่องของเราไหม ไม่ใช่ค่ะค่ะคงเป็นการเข้าใจผิดกันค่ะ ก็เป็นธรรมชาติของรายการแชร์ข่าวสาวสตรองบางทีเราแย่งกันถามแย่งกันตอบก็จะงงๆนิดหนึ่ง ล่าสุดทิมพิธา หลุดพูดชื่อเราเราได้เห็นไหม เห็นค่ะก็เป็นเพื่อนกันเขาก็คงเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วข่าวแอฟกับทิม อันนี้ก็พูดตรงๆได้เนาะ ก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แปลกใจอะไร แล้วสำหรับเราข่าวให้มันก็คือข่าวแต่การที่เรายังเป็นเพื่อนกันคุยกัน ก็แยกเรื่องก็ยังเหมือนเดิม ทิมพิธา มีการขอโทษผ่านสื่ออันนี้เรารับทราบใช่ไหม ค่ะรับทราบค่ะแล้วก็มีการคุยกันส่วนตัวด้วย บางทีเขาก็จะบอกว่าวันนี้มีการพูดคุยคุยเล่นแล้วอาจจะมีพูดชื่อแอฟออกไปบ้าง คืออยากจะบอกว่าแอฟทำงานตรงนี้แอฟเข้าใจแอฟก็บอกคุณทิมว่าอันนี้สบายใจได้เลยแอฟอยู่ตรงนี้มาแอฟเข้าใจเรื่องพวกนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เราก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อน แล้วเวลาสัมภาษณ์หรืออะไรเราก็อยากจะให้บรรยากาศมันดี มีข่าวกับทิมพิธา แล้วคนเดียวในใจ มีถามถึงข่าวนี้บ้างไหม ไม่ค่ะเพราะทุกคนรับรู้ว่าแอฟกับทิมแอฟกับคุณทิมเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว อันนี้คือโดนดุมาว่าไม่ควรเรียกชื่อเฉยๆคือบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจคือรู้จักกันมาเกือบยี่สิบปีบางทีเราก็เผลอคุณทิมนะคะ กดดันไหมที่ยังมีคนสนใจว่าเขาคนนั้นคือใคร ไม่เป็นไรค่ะกดดันต่อไปก็ได้แอฟไม่เคยเบื่ออยู่แล้วแต่ว่าจะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่เบื่องั้นแอฟถือโอกาสตรงนี้คือถ้าใครเบื่อก็ขออนุญาตข้ามไปเลยก็ได้ อันนี้แอฟเข้าใจทุกคนทุกฝ่าย แต่จริงๆก็อยากจะให้เข้าใจแอฟด้วย คืออย่างวันนี้มาทำงานทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองมาเปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วพี่น้องนักข่าวทุกคนก็มาทำหน้าที่เหมือนกัน คนอาจจะบอกว่าถามอีกแล้วแบบนี้แต่ทุกคนก็คือทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดียวกัน มันก็ต้องมีประเด็นว่าถ้ามันซ้ำก็ต้องขอประทานอภัยค่ะ ก็อยากจะมีเรื่องใหม่ๆให้มันไม่ซ้ำแต่ณตอนนี้มันมีเท่านี้คือไม่อึดอัดแล้วก็ไม่ได้ลีลา ถ้ามี stage ให้ข้ามไปกว่านี้ก็จะพูดแน่นอน มีความชัดเจนก็จะแจ้งให้ทราบ รุ่นนี้ไม่มีปิดบังแล้วค่ะ รอ approve คือเขา approve นะไม่ใช่แอฟรอเขา approve เครียดเจ้าหนี้โพสต์ประจานสาวสองนักร้องหมอลำผูกคอลาโลก สาวสองนักร้องหมอลำเครียดเจ้าหนี้โพสต์ประจานผูกคอลาโลกดับสลด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจโทณัฐบดินทร์ทองอินรองสวสอบสวนสภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรีตรวจสอบหลังรับแจ้งเหตุมีคนผูกคอเสียชีวิตที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยเขาน้อย เก้า ตอนหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ตเมนต์สูงสามชั้นบริเวณชั้นสองหน้าห้องเลขที่ บี ยี่สิบหก พบกลุ่มเพื่อนผู้เสียชีวิตอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจตรวจสอบภายในห้องน้ำพบร่างของนายลัคนากรอายุ สามสิบสี่ ปีชาวจังหวัดบุรีรัมย์อาชีพนักร้องหมอลำสวมชุดนักร้องสีส้มแต่งหน้าใช้สายไฟผูกคอตัวเองเสียชีวิตติดกับท่อน้ำทิ้งด้านบน คาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงตรวจสอบร่างกายไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายและการรื้อค้นทรัพย์สินแต่อย่างใด จากการสอบถามกลุ่มเพื่อนนักร้องที่ทำงานร่วมกันให้การว่าผู้เสียชีวิตมีอาชีพเป็นนักร้องหมอลำอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งแถวพัทยาใต้ก่อนเสียชีวิตก็บ่นตัดพ้อเรื่องปัญหาหนี้สินที่ยืมเพื่อนมาจำนวนเงิน สองหมื่น กว่าบาทและเคยคิดสั้นผูกคอเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้แล้วโชคดีที่เพื่อนเข้าไปช่วยไว้ทัน ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้ามืดผู้เสียชีวิตได้ส่งข้อความมาในไลน์กลุ่มนักร้องเขียนว่ารักเพื่อนทีมงานหนุ่มภูสินทุกคนนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่ร่วมงานกันมาปีกว่าเกือบสองปี สิ่งไหนที่ทำไม่ดีก็ขอโทษทุกคนด้วยนะขอให้ทุกคนจำแต่สิ่งดีๆที่เคยทำมาขอให้ทุกคนทำงานรักกันแบบพี่แบบน้องแบบนี้ตลอดไป คนที่อยู่ก็ขอให้สู้ต่อไปขอโทษทุกคนที่ตัดสินใจแบบนี้ จากนั้นก็เงียบหายไปหลังเลิกงานเสร็จทุกคนจึงพามากันที่ห้องผู้เสียชีวิตเปิดประตูเข้าไปก็ต้องตกใจเพราะผู้เสียชีวิตใช้เชือกผูกคอเสียชีวิตแล้วส่วนสาเหตุนั้นทุกคนคาดว่าผู้เสียชีวิตนั้นเกิดความเครียดหลังถูกเจ้าหนี้โพสต์ประจานทวงหนี้จึงคิดสั้นตัดสินใจผูกคอเสียชีวิตดังกล่าว